สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ นี่ขออนุญาตนะครับ มา ทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางเพจทางช่องของผมนะครับผม ก็เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองสามหมื่นคนนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ขอความอนุเคราะห์ความเมตตาจากพี่น้องทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้นะครับขอ มาอัปเดตนะครับรายละเอียดสำหรับคันนี้นะครับผม รถคันนี้นะครับจดทะเบียน สองพันสิบสอง นะครับ อ่าหรือหรือปี สองพันห้าสิบห้า นะครับผมคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับ เป็นรุ่น Toyota Altis นะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับคันนี้ดิสหน้าสี่ล้อนะครับผม เบรก เอ บี เอส นะครับผมประวัติเดิมนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถแท็กซี่รับจ้างมาก่อนนะครับ เจ้าของปลดป้ายเป็นรถส่วนบุคคลเรียบร้อยนะครับผม อ่าคันนี้เป็นเครื่อง พันหกร้อย นะครับตัว E นะครับผมเลขทะเบียนสวยนะครับ คันนี้ อ่า เป็นเครื่อง พันหกร้อย อ่าเครื่องดูโอนะครับผมเป็นเครื่องวาล์วอัตโนมัตินะครับ เป็นวาล์วไฟฟ้านะครับผมคันนี้ เคยติดแก๊สมานะครับเจ้าของถอดเรียบร้อยนะครับ สีขาวมุกนะครับคันนี้นะครับผมทำโดยช่างแนบนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โดยรวมนะครับรถสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ขับปกตินะฮะคันนี้นะครับเปลี่ยนเกียร์ให้ใหม่นะครับ เครื่องดีนะครับผม ราคาตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจจะมาดูหรือทดลองขับก่อนก็ได้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถอยู่ บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ หากพี่น้องมีความสนใจนะครับก็มาดูกันก่อนนะครับ ภายในผมเป็นหุ้มหุ้มแบบเป็นโรงงานนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นะครับ เป็นเบาะครีมนะครับตัวอ่าจะหุ้มเป็นเบาะครีมตรงกับบอดี้คอนโซลตัวรถนะครับผม ก็ คันนี้ใช้งานไม่หนักนะฮะไม่น้อยนะครับ ตัวบอดี้คอนโซลก็หุ้มใหม่นะครับ นี่นะฮะ ไม่มีรอยติดคำว่าป้ายว่างนะครับผมหุ้มใหม่เรียบร้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะครับผม ก็หุ้มให้ใหม่เลยนะครับ นี่นะครับผมไม่มีรอยเจาะน็อตนะฮะ หุ้มใหม่หมดเลยนะครับ ฝาครอบเครื่องก็มีนะครับ นะฝาครอบเครื่องนะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับ มาขับขี่ได้เลยนะพี่น้องนะครับผม ขับขี่ทางไกลใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะกระจกขึ้นสี่บานครบนะครับ วันนี้แดดแรงนิดหนึ่งนะฮะหลังจากฝนตกนะครับ ดูคลิปแล้วนะครับพี่น้องนะฮะรบกวนขอความเมตตาจากพี่น้องด้วยนะครับผม นะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับเป็นเกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับ ตอนนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับแก๊สถอดออกเรียบร้อยนะครับผม <coughs> ตาไฟหน้าเปลี่ยนใหม่มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ สีบอกเลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสีทำใหม่ทั้งคันเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็มาดูกันก่อนนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ กระบะออกหมดแล้วนะครับผมกระบะนะฮะเหลืออยู่คันเดียวนะฮะเหลือคันนี้คันเดียว คันนี้ก็ ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แล้วคันนี้เปลี่ยนเครื่องมาใหม่เจ้าของเดิมเปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับเป็นรถป้ายจังหวัดอุดรธานีเจ้าของเปลี่ยนเครื่องมาใหม่ไม่รู้สาเหตุนะเครื่องพังหรือเครื่องยังไงหรือน้ำมันเครื่องไม่ได้เติมหรือเปล่าเครื่องพังแล้วยกเครื่องใหม่ อ่าเขาไปเปลี่ยนที่ศูนย์เลยนะครับคันนี้ นะครับเปลี่ยนเครื่องใหม่ที่ศูนย์แจ้งเรียบร้อยนะครับแจ้งเล่มแจ้งอะไรเรียบร้อยนะครับผม ภาษีขาดเดือนตุลามีสะกิดหน้าตรงมุมตรงนี้นะครับผม นอกนั้นปกติรถวิ่งศูนย์ปกตินะครับผมไม่ได้ชนหนักนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็มาดูก่อนหรือมาลองขับก็ได้นะครับ จะแบ่งจ่ายก็ได้นะครับแบ่งจ่ายสองงวดก็ได้นะครับผม แบ่งจ่ายสองงวดก็ได้นะ <coughs> คันนี้นะครับแบ่งจ่ายกับผมสองงวดก็ได้อาจจะคิดดอกเล็กน้อยนะครับผม ท่านใดที่เงินไม่พอนะแบ่งจ่ายได้นะครับ รับประกันการโอนไม่ต้องกังวลนะฮะผมรับประกันให้เลยนะฮะ นะครับแบ่งจ่ายสองงวดก็ได้นะครับ
เดี๋ยว ยืมบอกยิ่ง
ก็จะไปไว้คนหนังอยู่ อะไรอะไรครับ
บอกยิ่งซะไทยไหม
ฮะ
ไปมุงซะไทย
นะครับคันนี้เป็นเครื่อง อ่า สองพันห้าร้อย ซีซีนะฮะรถปีห้าหกปีสิบสามนะครับผม อ่าท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็มาดูกันนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้ คือที่มันสูงตัวนี้มีมีพี่น้องบอกว่ามันสูง ไม่ใช่อะไรนะครับพอดีรุ่นนี้เขาติดโช้คฝากระโปรงหน้ามานะครับมันเลยสูงก็เลยบอกว่าถ้าเดี๋ยวถ้าพี่น้องว่ามันสูงผมจะเอาออกก็ได้ไม่ต้องใส่โช้คเพราะรุ่นนี้ไม่เป็นโช้คโช้คฝากระโปรงนะฮะเขายึดแบบว่าไม่ต้องใช้ไม้ไม้ค้ำเนาะเขาเปิดแล้วมันจะเด้งขึ้นเลยนะฮะ นี่ตั้ง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับมีแต่รถดีๆนะพี่น้อง นะครับผมบอกว่าใครได้ไปนี่หายห่วงเลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมหรือลุงจุกจิกนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมดีมาก นะครับ ถ้าคือถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นนี้อ่ารุ่นนี้จะสุดยอดกว่านะครับผมสุดยอดกว่า แต่ราคาจะแพงกว่ากันเป็นแสนแต่ว่าสุดยอดกว่านะครับผมซื้อไปแล้วไม่ต้องกังวลจุกจุกจุกจิกนะคันนี้สุดยอดมาก นะครับอ่ะพี่น้องท่านใด สนใจมองหารถก็ทักทายเข้ามาได้ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ คันนี้ตั้งราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมจะเปลี่ยนเกียร์ให้ใหม่นะครับคันนี้นะ ครับอย่าลืมมาดูกันนะที่บ้านเตี้ยตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะฮะที่ติดตามเพจนะฮะที่เคยซื้อไปก็อย่าลืมนะฮะมามาเม้นมากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม นะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่วงนี้งานก็จะพยายามเอารถเก๋งมาเหมือนเดิมแล้วครับเพราะว่า ขารถกระบะ มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ รถเก๋งนี่ สุดยอดเลยวันนี้จะไปรับรถอีกคันหนึ่งอยู่นะครับเดี๋ยว อ่า <coughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมวันนี้ผมจะไปรับรถกระบะราคาเจ็ดหมื่นกว่าบาทมามาขายอีกสักคันนะครับผม นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องนะสนใจนะครับดูคลิปผมจบแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอความเมตตาจากพี่น้องทุกท่านนะคุณพ่อคุณแม่คุณอานะครับคุณน้านะครับผมพี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับขอให้ท่าน ทำงานโดยความปลอดภัยและสุขภาพแข็งแรงนะฮะมีเงินมีทองกลับมาบ้านนะครับทุกท่านเลยนะครับผม อยู่ที่อู่วันนี้นะไม่มีคลิปอะไรใหม่ๆให้พี่น้องดูนะฮะ ก็เอาตามนี้เลยนะครับผม <coughs> รถเราจะขายแบ่งเป็นเป็นสองงวดเป็นบางคันนะไม่ใช่ว่าจะได้หมดทุกคันนะครับพอดีมันใช้เงินหมุนเหมือนกันนะครับ บรรยากาศนะพี่น้อง ฝนตกใหม่ๆนะครับผมตกมาได้สองวันแล้วนะครับ บรรยากาศนะพี่น้องฝนตกหญ้าหญ้าเริ่มเขียวพี่น้อง หญ้าเริ่มเขียวแล้วนะครับ นี่นาเป็นนาหวานนะครับพวกหญ้า หญ้าหวายเนาะมันจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็หว่านข้าวนะครับพี่ ประมาณเดือนเมษาเสร็จนี่สงกรานต์เสร็จนี่เริ่มไถนะครับเริ่มไถเริ่มหว่านกันแล้วนะครับแถวบ้านนะครับหว่านข้าวเร็ว ทางเข้าอู่นะครับแฉะนิดนึง อ่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณโอ้นะฮะอู่บ้านนอกอย่างนี้แหละครับพี่น้องนะครับผมเป็นอู่บ้านนอกอู่ชนบทนะครับ บางคน บางคนจะซื้อรถด้วยก็กลัวนะครับผม มัดจำมาแล้วกลัวไม่ได้รถนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ฮะอย่างยิ่งเลย นี่นะครับผม เป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะครับยามเช้าๆนะครับผม วัวควายก็เต็มทุ่งนะฮะพี่น้อง มีโอกาสก็ผ่านมาแวะเล่นได้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวนี้จะขึ้นเป็นข้าวเขียวเลยนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ให้พี่น้องชมนะ ฤดูการหว่านข้าวทางอู่บ้านนอกและอู่จักรินนะครับผม เป็นบรรยากาศที่แบบโล่งนะครับผมไม่มีรถติดยามเช้าๆนะครับผม สำหรับท่านที่ที่อยู่ต่างประเทศนะฮะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมคิดอย่าอย่าอย่าลืม <laughs> คิดถึงบ้านนะครับผม นะบรรยากาศดีนะครับผมแต่ว่าหากินยากนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าบุคลากรมันเยอะนะฮะก็ต่างคนต่างทำมาหากินนะหาจับจิ้งหรีด อย่างเมื่อคืนนี้ก็จะหาจับจิ้งหรีดนะฮะจิ้งหรีดเยอะมากนะครับผมนะฮะ ร้องระงมเลยนะครับช่วงเช้าๆนะครับผม อ่ะสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีสุบองสุบอลนะครับเด้อนะครับผมเมื่อคลิปผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนี้ยครับพี่น้องครับผมขอบคุณที่หลายครับ